ใช่ครับไม่ได้ใส่เกราะครับเดี๋ยวให้สภาปรับ
หรอคือคือมึงจะทำผิดกฎสภาแบบทุก ๆ ครั้งอย่างเงี้ยหรอเราคิดว่าแบบว่ามีสภาแบบกฎสภาคุ้มหัวอยู่ก็เดี๋ยวสภาปรับเงี้ยหรอ
ใช่ครับใช่มันผิดกฎสภาครับ
ใช่ได้ปะล่ะ
ดีๆ
อยาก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 ได้ยังไงอ่ะพี่ต้องขอโทษด้วยครับ
ว่าไงว่าไง
มือสองกันยัง
เนี่ย เอ็ม ดี หมดหวีแล้วใช่ป่ะมันไม่ยอมใส่เกราะเล่นอ่ะ
อันไหน
เอามึงก็มาดิ
อยู่ไหน
ข้ามไปแล้วกูได้แล้ว
ฮะไม่ใส่เกราะเล่นด้วย
ก็โดนดิ
มันใส่มันมาใส่ตอนตอนตีแล้วอ่ะพี่มันมาใส่ตอนตีแล้วอ่ะ
บอกผมก็บอกเฮ้ยไม่ใส่เกราะเฮ้ย
แล้วมันคือมึงเพิ่งมาใส่ใช่ปะ
ใช่ใช่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนตอนเนี้ย
หัวแดงอ่ะ
งานโรงพยาบาลให้ยัง
เอาแม่งดิกวนส้นตีนไอ้เฮียนี่อีกแล้วปะไอ้ไอ้คนเดิมปะ
หัวแดงอ่ะ
เออชื่อจูดี้อีกไอ้ที่นี่อีก
โอ้ยเฮียนี่แหละ
หลายรอบแล้ว
แหลมเลยตัว
หลายรอบแล้วมัน
ไอ้เหี้ยนี่
ตีนอ่ะ
มึงให้กูบอกตอนไหน
ไปดิไปไปไปไอ้นี่แม่งดิหมั่นไส้ว่ะกูอยากกระทืบแม่งงั้นน่ะ SMD อันนี้ของจริงอันนี้ตัวแหลมของจริงไอ้เฮียเนี่ย
มีอะไรหลายรอบแล้ว
เอาแม่งดิเฮีย
ใครงัดไปอ่ะโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่รู้
พี่โลหะเหรอ
ดีไอเฟนดี้
มันไม่เตรียมตัวเว้ยเฮียมึงเอามันหน่อยดิมึงกระทืบ
กูแบบเฮ้ยเฮ้ยไม่ใส่เกราะสองรอบอ่ะ
งัดโรงพยาบาลไปอ่ะมีคนงัดแทนไอ้ตอดปะ
ส้นตีนมัน
ฮัลโหลเดลนี่
น้อยมันน้อย เอ็ม ดี มันแหลม
พี่ตอนเนี้ยมันอยู่ไหน
อะไรพี่
ขอเจอแลนเลยแหละขอมิสแกน
อยู่แลนด์อยู่แลนด์อยู่แลนด์แล้วเนี่ยอยู่แลนด์
ขอมิสแกนมันหน่อย
ฮัลโหล
ครับ
ไอพี่ว่ามันไหนไอไอคนชื่อไอจูดี้ปะ
หัวแดงอะพี่นะ
เออหัวแดงอะ
ทำไมพี่พี่เกียร
เออเรียกเรียกมาดิสงสัยจะต้องโดนกระทืบมั่งแล้วน่ะ
โอ้โหใช่แล้วพี่
แม่งวีหมดแล้วก็แบบไม่ใส่เกราะวิ่งเข้าวงเลยอ่ะแล้วก็เล่นกับผมอ่ะไม่ใส่เกราะ
คือตอนที่มันเล่นตีกับมึงไปทีนึงมันไม่ใส่ใช่ไหม
มันใส่มันมันไม่เอาไงมันวิ่งมันหมดแล้วใช่ไหมพี่มันลงรถปุ๊บมันยังไม่ใส่เกราะเลย
พี่เกตว่าไงพี่ชาย
เออเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนไปเล่นแล้วไม่ไม่เข้าเข้าวงไปไม่ใส่เกราะก่อนเวลาหมด เวลาหมดแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปอ่ะ วิ่งเข้าวงไอหัวแดงอ่ะ
ร้านหอย
ไอจูดี้ที่ผมไปชุบมันมาอยู่เดี๋ยวผมเรียกมันให้พี่
อันนี้มันหลายรอบแล้วนี่หว่า
ถ้ามันไม่รู้ความไม่รู้กฎมันจะงัดไปทำเหี้ย
มิสมิส
มิส
ไอดี้อยู่ไหนดี้
กูยิงกูยิงมันแล้วมันยังไม่ใส่ก่อย
มาเลยไอดี้มาแลนอยู่ไหนกำมาแลนกำมาแลนแป๊บนึงครับพี่เกตมันกำลังมาพี่ ไม่ได้ใส่ก่อนหรอเมื่อกี้
ใช่ครับไม่ได้ใส่เกราะครับลืมใส่เกราะเดี๋ยวให้สภาสภาปรับครับ
ไม่ก็คุยกับเขาก่อน
หรอคือคือมึงจะทำผิดกฎสภาแบบทุกๆครั้งอย่างเงี้ยเหรอ เราคิดว่าแบบว่ามีสภาแบบกฎสภาคุ้มหัวอยู่ก็เดี๋ยวสภาปรับเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่มันผิดกฎสภาครับ
อืมแต่มันก็มันก็มันก็ไม่พอกูก็ไม่พอใจอะได้ปะล่ะ
ดีๆ
อย่าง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 ได้ยังไงอ่ะพี่ต้องขอโทษด้วยครับพอลืมจริงๆตะกี้
ก็คือเมื่อกี้คือผมมามามาก่อน DMH พี่เกมผมจะอธิบายอย่างนี้ แต่ว่าทีเนี้ยไอ้บัสมันอยู่ร้านหอย แล้วผมจะโยกไปร้านหอย แล้วเหมือนมันแบบไปไม่ทันแล้วครับ ก็น้องมันวนกลับมาแค่คนเดียว แล้วเหมือนแบบเวลามันอาจจะแบบเร่งรีบครับ มันน่าจะจะลืม
ไม่เกี่ยวครับ ผมว่าก่อนจะเล่นมันมันควรใส่ให้เรียบร้อยหรือเปล่า
นั่นคือข้ออ้างอันนั้นอ่ะ
อันนี้ผมแค่อธิบายแบบมุมที่มันอาจจะเร่งรีบแต่ว่ามันไม่มันก็ไม่ใช่ตัวผมพี่
ตอนที่เราไปคุยกันนะรักมันมันมานอนฟังแล้วมันขึ้นรถประมูลเราเราเราผิดด้วย
มึงไม่มารอ
ก็ลงไปขึ้นรถประมูลมา
มึงจะมานั่งโยกทำเหี้ยอะไร
มันมีเวลาคูลดาวน์สามนาที
เดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นรถประมูลผิดด้วยเนี่ย
ที่บ้านอาอาใส่หน้ากากขึ้นรถประมูลพวกผมผิด
นั่งรถประมูลผิดเนี่ย
ฟูเรีย
อันนี้อันนี้ผิดอันนี้
กูคุยกันอยู่หน้าบ้านอา
อันนี้ผิดกฎสภาปะขึ้นรถประมูลผิดคันอะผิดปะ
อันนั้นอันอันนั้นไม่ทราบจริงครับไอ้รถประมูลเพราะว่ามันเป็นโมเดลฟูเรียเหมือนกัน
ไม่ของคุณมันเป็นลายธรรมดาผมเป็นลายอิตาลี
ผมเพิ่งถือรถประมูลเองครับจริงๆผมเพิ่งเข้า
อันนี้อันนี้คือแล้วความผิดของของพวกพวกพี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับเพราะว่าผม
ทะเบียนเหมือนกันเหรอ
มันตอนผมขึ้นอ่ะผมตอนผมขึ้นผมไม่รู้แต่พอมาดูทะเบียนมันไม่ใช่ผมก็เลยลง
อืม
ใช่ครับใช่ใช่ผมเข้าใจผิดจริง
แล้วแล้วยังไงดีอ่ะให้สภาปรับปะอ่ะ
เอาลงมาตรงนี้ไม่ไม่แป๊บนึงไปรับน้องแบบ
อย่างแบบอย่างแรกเลยคือผมผมต้องขอขอโทษจริงๆพี่เกตทุก ๆ เรื่องเลยครับพี่แต่มันก็แบบไม่ใช่ตัวผมเองไงก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี
พี่เก็ตเขาขอโทษเรากี่รอบแล้วพี่
น่าจะแคร์ครับน่าจะแคร์
เฮียตั้งแต่มาหน้าบ้านอาอาแล้วไอ้เฮียมาได้ไงก็ไม่รู้ไอ้สัตว์พวกกูไม่ได้โพสต์ทวิตเลยด้วยซ้ำ
ไปสองแก๊งแต่มีตัวมานอนฟังแล้วแม่งแถมขึ้นรถประมูลเราอีก
คือมันทำไมมันเป็นแบบนั้นวะคือแบบพอมางัดร้านก็มีปัญหาตลอด เนี่ยผิดนู่นผิดนี่ผิดกฎผิด ไม่ได้อ่านกฎไม่ได้อะไรเหรอ
คือถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องเล่นเว้ย
อันนี้ผมไม่ไม่ไม่รู้ตัวมันจริงๆครับพี่ส่วนที่พวกผมไปเล่นกันผมชอบไปเล่นร้านบนอันนั้นแบบไม่ไม่ค่อยมีปัญหาครับที่ที่ที่แบบพวกผมไปเล่นกันเต็มเต็ม
ที่พี่เกหายไปแล้ว
แต่เมื่อกี้เองได้ยินใช่ไหมที่น้องมันบอกว่ามันขึ้นผิดคันอะ เมื่อกี้มันพูดพูดแล้วใช่ไหม เองได้ยินใช่ไหม
พี่ใช่ครับ งั้นเอาเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับพี่เกตอ่าเดี๋ยวน้องมันขอโทษแล้วเอาเป็นแบบพวกผมหยุดงัดร้านให้ครับได้ไหมครับพี่แบบนี้ จะไม่มีจะไม่มีการการไปเล่นเลยครับ
อันนั้นเรื่องของเราเลยครับจะงัดต่อหรืออะไรก็เรื่องเลยเรื่องของเราเลยถ้าเราอยากจะงัด แล้วถ้างัดแล้วถ้ามันมีปัญหาอีกมันก็เรื่องของเราเลยงัดแล้วมันก็เสียค่าปรับอีกก็เรื่องของเราเลยครับ แล้วแต่เลยจะอยากงัดต่อหรือไม่อยากงัดก็แล้วแต่เลยครับ ไม่ไม่ได้มาห้ามเลย เออ ให้ลาไปให้เขาโดนสภาปรับแล้วกันไอไอเรื่องไม่ใส่เกราะ และส่วนเรื่องขึ้นรถประมูลผิดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาจัดการทีเดียว เตรียมรอรับแรงกระแทกไว้เลย ไป
ขอโทษด้วยครับพี่ขอโทษจริงๆครับพี่เกตด้วยครับ
ไปวาโซนวาโซน
วอโซนวอโซนวอโซน
แกนเหรอ
มันมันแหลมชิบหายเลย
แม่งเกือบมิดแล้วนะเกือบมิดแล้วนะเมื่อกี้
เออ มิดไปก็เท่านั้นอ่ะ รอเลยเดี๋ยวถ้ามัน
จำ
มันอย่างมันอย่าง
ตอนแรกผมไม่คิดว่าว่าเป็นไอ้ว่าเป็นหมานะที่คือรถประมูลเรานึกว่าเป็นประชาชน
ไม่เห็นเมื่อกี้นี้ก็เลย
เออผมเห็นชุดมันผมจำได้แต่มาใส่หน้ากากต้องใช้บ้านอา
แต่มันก็ยอมรับเองอ่ะ มันยอมรับมันยอมยอมรับจากปากเองแล้วอ่ะ
มีรถจอด จอดอยู่สามคันฟูเรียมีฟูเรียมันขับมันขึ้นฟูเรียเราใช่ไหมแล้วมันก็มันก็ปลดล็อก ปลดล็อกว่าว่าไม่ใช่รถมันมันก็ลงมาแล้วก็ไปขับคันมันไป
มันแหลมเว้ยมึงก็ดูดิกูก็อยู่กันเฉยๆมันอยู่กันมันอยู่เป็นไหมมันอยู่ไม่เป็นเลยนะเว้ย เออ มันอยู่ไม่เป็นเลยนะ มีน่ะไอเนี่ยคือมันมีปัญหามันก็คือไอเนี่ยแหละ เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวผิดกฎสภา ตอนนั้นตอนนั้นจำจำกูจำได้เลยเขียวบอกผิดกฎกับสภาครับ เมื่อวันนั้นที่เราไปมันบอกว่าอะไรถ้าผิดกฎสภาก็ปรับเลยครับนั่นก็ก็แค่นั้น
เหมือนเดิม
เลย พูดแบบก็ก็กูโดนมึงตีไม่ได้อ่ะ เออ
ไม่พูดเหมือนว่าเราตีเราตีมันไม่ได้
เออก็ผิดกฎก็ก็นั้นก็เดี๋ยวให้สภาปรับ ก็นั่นแหละนั่นเดี๋ยวกูเอาเรื่องรถประมูลเอง
แบบไม่เหมือนไอ้เนี่ยเดี๋ยวอาร์เขาอยู่เป็น